เฮ้ยเบบีเจออะไรครับ เบบีเจออะไรเจอนกนะทุกคน เจอนกอ่ะ นกเขาไต่อยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยเขาเดิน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 ไปไหนแน่ เขาเดินมาตรงนี้แล้วลูกเขาเดินมาตรงนี้แล้วว้าวว้าวว้าว นี่ อุ้ยอุ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นี่เบบีเขามาทางนี้แล้วลูก ว้าย จะจับนกแล้วทุกคนอุ้ยเขาบินไปแล้ว เขาบินไปแล้วทำไงดีล่ะทีเนี้ย เขาบินไปแล้วครับ เราจะทำไงดี เขาตกใจเลยอ่ะ นกเขาตกใจบินไปเลย แล้วเบบีเจอหนอนไหม เจอหนอนไหมครับ ไม่เจอเลยเหรอ เจอหนอนไหม หนอนอยู่ไหนครับ มาดูหนอนมาดูหนอนสิเร็ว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  หนอนอยู่ตรงนี้นะทางนี้ครับทางนี้เบบีนี่อยู่นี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 ่เราเจอหนอนนะทุกคน โอ้มีปลา ปลาอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยหนอนเขาตายอ่ะ ตรงนี้หนอนเขาตายแล้วโดนมดกัดมดไต่ด้วย นะ นั่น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  หมอน นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย นี่ ว้าวว้าว ไฮ นี่ เฮ้ย เอาอันนี้อะไรยืดออกมาเนี่ย ไอ้ หนอนเขาไต่ไงลูก เนี่ยหนอนเขาไต่อยู่ตรงนี้ก็มีนะเนี่ยเขาไต่เนี่ย นี่ เขาไต่ไปแล้วเขาไต่ไปแล้ว ไต่ไปนู่นแล้วไปดูปลากันเร็ว ดูปลาดูปลา โอ้ย นี่ไงดูปลาพี่บีเห็นปลาไหม นี่ ปลา นี่ เบบีเห็นปลาไหมครับ เบบีดูหนอนเหรอเจอหนอนไหมเจอหนอนไหม หนอนเข้าไปไหนแล้วนะเอ๊ะนี่ไงหนอนอยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้หนอนนะ นี่ มีมดด้วยนะ อุ้ยมีหลายตัวเลยมีหลายตัวนี่ตัวนึงอยู่ตรงนี้ มีตัวนึงกำลังไต่เหมือนกัน นะ เจอไหมเจอไหม เฮ้ย เจอหนอนอ่ะ หนอนเขาไต่ใช่ไหม หนอนเขาไต่ ไต่ตาย ไต่ตายไต่ตาย เฮ้ยหนูอย่าไปทำร้ายเขานะ เดี๋ยวเขากัดนะ นี่นี่นี่เบบีไต่มาอีกแล้วไต่มาอีกแล้วตรงนี้ นี่เขาแอบอยู่ตรงนี้ใบไม้นี่นะไต่อีกแล้วไต่อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ จัวไหมจัวไหมจัวหนอนไหม ไม่จัวเลยเหรอ เบบีจัวหนอนไหมครับ เอ้ยเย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 ยไม่โตไม่จัวเลย ว้าวว้าวอะไรอ่ะ ไหนปลาอยู่ไหนลูกปลา อยู่ตรงไหนนะ โอ้ปลาอยู่ตรงนี้นะ นี่ไงมีกี่ตัวเนี่ยปลามีกี่ตัว หรืออย่าไปแกล้งเขาอ่ะหรือเดี๋ยวเขากัดมือตรงนี้นะ อ๋อกัดมือนะ โอ้มีน้ำตกน้ำพุน้ำอะไรไหลไปหมดเลยหนูน้ำพุอยู่ตรงนู้นในนี้น้ำตกมีนกแก้วด้วยนะ นี่มีนกแก้วสองตัวโอ้มีปลาสีขาวด้วยตรงนี้นะทุกคน ปลา ดูมีสองตัวเลยหนอนสองตัวนี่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 โอ้โหตรงนี้มีอีก เยอะมากๆเลย เบบีครับ จ้า bye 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 ครับไปกันเลย โอ้ว้าวว้าว เอาไปพักกินน้ำก่อนนะครับ bye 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 เอาเบอร์